เขาเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะทะเลนี้ เมื่อคืนฝนตกนะครับผม ฝนตกนี่ทำให้น้ำแบบ ไหลมา ลงทะเล สวัสดีครับคุณคีฟ วันนี้เรามาหาด Bangsaen แต่เช้านะครับ แต่เช้านี้จะมี รถ ปรับพื้นที่ปรับหน้าดินใหญ่ๆมาเลยนะเก็บพวกไม้พวกอะไรที่ถูกพัดมาตาม ฝั่งนะครับผม แล้วก็เริ่มมีคนมาวิ่งออกกำลังกายตั้งแต่เช้ากันเลย ที่นี่ก็จะเปิดไฟสว่างสวย ตลอดคืนเลยนะครับผม มาหาด Bangsaen ตอนกลางคืนไม่ต้องกลัวว่ามันจะมืดมิด แถวนี้ก็มีแบบฝนตกมานี่จะมีทางน้ำไหลลงมาเลยนะจากพื้น จากพื้นดินจากพื้นทรายไหลลงไปสู่ทะเล ก็มันทำให้ช่วงนี้มัน ช่วงนี้น้ำมันก็เลย ยังไม่ใสนะครับผมยังยังขุ่นๆอยู่ ถ้าช่วงน้ำใสนี่มันต้องเป็นตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ช่วงนี้ก็จะ ขุ่นๆแล้วก็บางวันก็มีขยะพัดมาบ้างนะ เดี๋ยวขอกินอันนี้หมดก่อน เดี๋ยวพาเดินเล่นกลับไป ตรงโซนแหลมแท่น ก็เลย พามาดูทะเลช่วงที่มัน เช้ามืดกันเลยทีเดียว น้ำขึ้นถึงต้นมะพร้าวไหมคะ ไม่ถึงครับผม แต่เกือบถึง จะห่างจากต้นมะพร้าวสักประมาณ บางทีก็ติดต้นมะพร้าวเลยบางทีก็ห่างต้นมะพร้าวประมาณเมตรสองเมตรประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้คือฟรีโซนล็อกที่แปดนะครับผม ก็เริ่มมีคนมาวิ่งมาออกกำลังกายกันแต่เช้าแล้วล่ะตั้งแต่ตีห้าแล้ว พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาตั้งผงตั้งแผง ที่ไหนครับที่ Bangsaen นะครับผมผมอยู่ตรงปลายหาด Bangsaen ปลายหาด Bangsaen ผมอยู่ประมาณแหลมแท่น แหลมแท่นล็อกที่สามที่สี่ ก็ เมื่อกี้พามาเดินดูทะเลกันสัก สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วนะฮะก็ พอดีมาซื้ออะไรกินที่เซเว่นหน่อยแล้วก็ มันอยู่ใกล้ๆนี้ก็เลยชะแวบมาดูทะเล กันต่อเลย สำหรับใครที่อยากดูทะเลในช่วงเช้านะครับก็เลย อ่ะพามาดูเลยแล้วกัน ดีผมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้นะครับ ก็ไม่เพิ่งเพิ่งเท่าไหร่เพิ่งมาประมาณปีนึงแล้วนะฮะ ช่วงที่ล็อกดาวน์โควิด ก็เลย ทำเป็น ไลฟ์พามาดูทะเลตอนเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับผมโดยเฉพาะช่วงเย็นผมว่า ถ้าวันไหนไม่มีเมฆฝนมาบดบังพระอาทิตย์นะมันจะสวยมาก แล้วก็ท้องฟ้าบางวันนี้เป็นสีส้มทั้งท้องฟ้าเลย นะครับสำหรับเช้านี้ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวช่วงเย็นเจอกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเช้านี้ไปก่อนนะครับผม